ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาเอฟซีมาเบิ่งรีวิวกลางทุ่งนาเนี่ย บรรยากาศจริง อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์นะครับนี่ บ่แม่นคอนเทนต์เด้นี่ เจอของจริงครับ สถานการณ์จริงนะครับ รถติดหล่มครับ มื้อนี้มาเบิ่งวิธีเอารถขึ้นสิเฮ็ดจังได๋เนาะนี่เนาะ อันดับแรกนี่คันนี้ครับ ติดหล่มกันเมื่อวาน แล้วก็เอาคันนี้มาดึง กายติดนำกัน มื้อนี้เอารถเกี่ยวมาครับ ติดแต่เมื่อวานนี่ เอารถเกี่ยวมาดึง แต่เบิ่งมันสิเป็นจังได๋ สิดึงขึ้นบ่ แต่ว่าแค่รถเกี่ยวเดินมาก็สิติดแล้วเมื่อกี้นี่ คือบ่น้อนี่เนาะ เบิ่งขนาดสายพานติดน้ำแล้วเบิ่ง แหม ดูน้ำกระเด็นขึ้นมา รถเกี่ยวเป็นรถเกี่ยว 95 นะครับเนี่ย 95 GM บ่ ดึงให้มันสุด ดึงให้มันสุดโซ่ไหม เอาหรือไม่ซั่นไปดึงพุ้นก็ได้ อ่ะ อันนี้เกาะก่อน เออ อ่ะ ตวัดกลับไป เอาไปกลับไปอีก เออ โอเค นั่นละ เออ เอาเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดบ่เจอบ่รู้เด้อแบบนี้ บรรยากาศรถติดนี่ เมื่อยขนาดนี้นี่ เปื้อนขี้ตมอีกต่างหาก เดี๋ยวจะเอารถเกี่ยวดึงนะครับนี่ เอานี่สดๆ เลยกำลังดึง เดี๋ยวไปบรรยากาศ บอกเขาก่อน เอา พี่สุก เอาเกียร์ไหน โล 3 โล 4 อ่ะ เดี๋ยว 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 เบาๆ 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 พร้อมยัง อ่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ ก่อน เอา โอ้ มา มา ไป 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 มา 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 โอ้ ขึ้นแล้ว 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 พอ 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 โอเค พอ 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 โอเค พอ พอ หยุดก่อน หยุดก่อน ปลดศอก ปลดศอก โอ้ ใครอยู่ดึงทีเดียวขึ้นพี่น้อง สั่นละงานเข้าตรงนั้นหลุมเนี่ย หลุม หลุม ไปพุ้นแข็งบ่ ไปรอเข่า เข่าแข็งบ่ ดึงถอยหลังมา ดึงเบี่ยงออกไปพุ้น อย่าให้มันซ้ำฮอยเขาเด้อ เดี๋ยวเอารถเกี่ยวตั้งลำไปพุ้นก่อน เดี๋ยว 40 แล่นไปแนวนี้ เดี๋ยวเอารถเกี่ยวหลบก่อน ไปหันมาได้ ไปหันมาได้ ติดแท้ เดี๋ยวต้องไปใส่ล้อเหล็ก เดี๋ยว สุก ขับขึ้นไปนี่กัน หลบไปแถวนี้กัน อ้าว ขึ้นแล้วหนึ่งครับ ขึ้นแล้วหนึ่ง ขึ้นแล้วหนึ่ง เหลือคันหนึ่งครับ เหลือ 55 ของหนักใช่ไหมคันนั้น รถใหญ่ติดหนักอีก เออ เอา ในทางรถ พันต่อเสย แม่ม รถเกี่ยวไปไหนล่ะ <laughs> พอ พอ จอดหั้นก่อน เอิร์ธไปเบิกรถเกี่ยว เอิร์ธ โบก โบกรถเกี่ยว เขาร้อยมัน แม่ม เอาละ รถเกี่ยวขึ้น ดากร้อยนั่น โอ้ย บรรยากาศ บ่ได้เจอแบบนี้นะพี่น้อง โอ้ ดูอะ ดูรถเกี่ยว <laughs> ตาย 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 โอ้ย อยู่ๆ คอนเทนต์ก็มาเอง <laughs> ระดับติดสองคันครับ เอารถเกี่ยวมาดึง เอ้ย ประมาณนั้นพี่น้อง ดึงขึ้นแล้วขายเลยนะพี่น้อง ขายได้ 40 ก็ขาย 55 ก็ขาย รถเกี่ยวขาย ขายสู่คันครับ มาเบิ่งเอา แรงบ่แรง รถเกี่ยวแรงนี่ ถ้าบ่แรงดึงรถบ่ขึ้น แม่มขึ้นหน้าร้อยนั่น <laughs> โอ้โห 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 เอา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพาชมคลิปต่อไปแล้วกันครับผม ครับ ครับ ครับ